ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มีโอกาสประพบก,กับท่านในหัวข้อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกมีอันหนึ่งที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกให้โลกมีความสุขหรือว่าตอนที่แล้วได้พูดงว่าถ้าจะทดลองดู เอาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นหัวหน้าในการสร้างความเจริญให้กับเจเขตสถานที่เพราะว่ารัฐบาลในสมัยถอยหลังก็ไปประมาณสามสี่สิบปีทำมาแลมีผลดีสมัยนั้นโรงเรียนไม่มีมีแต่สลาวัดเอาเป็นสถานที่ศึกษารัฐบาลก็ให้ให้การช่วยเหลือ แกวัดคอยวัดช่วยสร้างโรงเรียนแต่ว่ายเงินครึ่งหนึ่งปรากฏว่าภายในระยะสองสามปีโรงเรียนไปชาบาลเต็มไปหมดตอนนี้พ่อไหร่พูว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาและคนข้างวัดต้องือว่าคนข้างวัดแต่ออกไปจากในวัดก็เคยเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อน การเป็นลูกศิษย์วัดนี้เพื่อทําคำสั่งสอนเขาองค์สมเด็จพระชินวรเขค่อยซึมไปทีละน้อยละน้อยบางท่านไม่ได้ตั้งใจจะศึกษาแต่ว่าได้ยินได้ฟังเขาพูดกันบ่อยๆจิตมันก็ซึมเวลานั้นท้าพระสงฆ์ประกาศบอก,กว่าจะสร้างโรงเรียนเขาก็สับต่างคนต่างเสียสละทั้งเงินทองแล้วก็ ตลอดจนกระทั่งแรงงานมาช่วยการก่อสร้าง <c oughs> ทำให้รัฐบาลเสียรัฐงบประมาณไปน้อยควรจะสร้างโรงเรียนหนึ่งหลังก็ได้สองหลังและยิ่งกว่านั้นก็ยังได้กำลังแก่บุคคลผู้ก่อสร้างและวัดคอยซ่อมแซมของตัวเองอะไรจะผุอะไรจะพังก็ไม่เคยคิดจะไปของบประมาณจากรัฐบาล มันทุดโทรมลงไปก็หาเงินทํากันเองสร้างกันเองซึ่งไม่เหมือนกับที่รัฐบาลสร้างก็เบื้องหล่นแผ่นหนึ่งรองบประมาณไม่กระดานพื้นผุแผ่นหนึ่งรองบประมาณนี่มันเสียหายมากแล้วก็ได้พูดไว้ในตอนท้ายในวันก่อนบอกว่าเวลาที่วัดก่อสร้างทญายให้คนมาตรวจงานก็จงส่งคนขี้อายมาด้วย คนไหนไม่รู้จักอายจะส่งมาส่งคนที่อายส่งคนขี่กลัวมาท่านทั่วรับฟังอาจจะเข้าใจว่าทำไมทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้คนขี้อายขี้กลัวและคนประเภทนี้ถ้ามีขึ้นประเทศชาติมันจะเจริญหรือว่าจะประเทศชาติมันจะเสื่อม ก็ลองพิจรารณาคําแนะนําขององค์สมเด็จพระสสมมาสัมพุทธเจ้าดูพระองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าจงส่งคนขี้อายมาด้วยคนขี้อายได้เป็นยังไงไม่ใช่อายไม่ใช่อายดีดีนี่เขาไม่อายพระพุทธเจา้าทรงแนะนําว่าชาวโลกทั้งหมดจงเป็นคนอายความชั่วแล้วก็เกรงกลัวความชั่ว ถ้าเราคิดจะฆ่าใครเขาคิดจะบระทุษสร้ายเขาเราก็อายว่าได้มีความรู้สึกว่าไอ้ชีวิตของเราเราก็รักถ้าใครเขาจะมาฆ่าเราเราไม่ชอบใครเขาจะทําร้ายเราเราไม่ชอบถ้าใครเขาทาอย่างนั้นเราก็บรรน,นมเขาว่าเป็นคนเลวหาสร้างทําลายความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะหาความสุขไม่ได้ในเมื่อคนตามฆ่าตามล้างตามสานตามทำลายทั้งร่างกายและทำลายชีวิตเราเองก็อยากกินไม่อิ่มนอนไม่หลับคอยหลบคอยหลีอยู่ตลอดเวลานี่ต่างว่าเมื่อเรามีความสุขรู้สึกอย่างนี้เ็นว่าคนที่คิดทำร้ายเราเป็นคนเลวซะเต็มทีในเมื่อเราเห็นกา,การกระําของบุคคลผู้นั้นเป็นลักษณะเลว เราก็จะต้องไม่สร้างความเลวแบบนั้นเป็นอันว่าคิดประทุษรา้ายฆ่าฟันทำลายล้างสิ่งกันและกันระหว่างเรากับคนอื่นเราไม่คิดถ้าบังเอิญอารมณ์จิตมันคิดขึ้นมาคิดว่าจะทำร้ายเขาแล้วก็อายความเลวคิดว่าถ้าเขาจะทำเราบ้างเราไม่ชอบนี่ถ้าเราไปทำเขาเขาจะชอบหรือเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างคิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็ไม่มีความสุขสศร้าเรารักกันสงสารกันไม่ได้แล้วก็เลยอายความชั่วทานี้เสียอายความคิดประทุษร้ายกลายเป็นคนมือเหลือแต่ความรักความสงสารความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันถ้าคนทั้งหมดมีอย่างนี้โลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ นี่คนขี้อายอีกลักษณะหนึ่งก็คืออายความชอบโกงความทุจริตคิดไม่ชอบอย่างถานนห้นทางที่เขาจะสร้างกันเนี่ยราคามันประมาณร้อยร้านบาทเป็นราคาเต็มพอดีพอดีถ้าเราจะเอากำไรเกินขึ้นไปกว่านั้นสักหนึ่งบาทัหนึ่งสตางค์เราก็อาย คิดว่านั่นมันเป็นอารมณ์เลวอารมณ์ร้ายของบุคคลเพื่อมีความชั่วเราไม่ทําไม่ยอมโกงที่พูดถึงด้านการสร้างต่างๆบอกว่าถ้ารัฐบาลจะให้พระช่วยขอให้รัฐบาลส่งคนที่จะมาตรวจงานจะมารับงานสร้างส่งคนขี้อายมาอย่านี้ผู้พูดนี่เคยทำมาแล้ว เจอคนไม่อายทันสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นขนาดหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ดีๆแกก็บอกว่าเงินที่รัฐบาลส่งมาให้น้วมันสมัยโน้นคนทําก็ตายไปแล้วจะหาว่าผีมนินทายก็ตามใจเพราะเงินที่ก็ส่งมาแล้วห้าหมื่นบาทเนี่ยขอตัดไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นจะไปสร้างความเจริญที่อื่น ความจริงเงินก็ให้มาครึ่งเดียวในราคาก่อสร้างเท่านั้นแต่ก็ปรากฏว่าท่านผู้นั้นตัดออาไปเส้ไหลายรายการก็เลยต้องโตเถียงกันเพราะว่าตามคำสั่งของกระทรวงไม่ได้บอกให้ไปซ่อมแซมที่อื่นให้ไปสร้างความเจริญที่อื่นถ้าต้องการให้ไปขอกระทรวงตอนนั้นก็มีเรื่องกันนิดหน่อยคือคนอายกับคนไม่อายก็ต้องทะเลาะกัน พนที้สุดผู้สร้างคือคนอายคือไม่ยอมให้เงินล่วไหลไปคนได้มาท่านไม่อายท่านก็นเลยต้องถูกย้ายจากสถานที่เดิมไปอยู่ที่อื่นแล้วในที่สุดก็ต้องพ้นไปจากราชการนี่ลักษณะคนที่ไม่อายเล,ว,ลวมันมีผลเป็นอย่างนี้พอไปอยู่ที่ใหม่เข้าก็ไม่มีใครครบ เวลาที่เขาจะไปรับเงินในการสร้างโรงเรียนเขาก็ติดต่อตรงผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนใหญ่ก็ติดต่อตรงกระทรวงศึกษาธิการเป็นอันว่าเขาไม่ไว้วางใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เขานี่คนขี้อายเนี่ยมันมีความดีบรรดาท่านผู้รับฟัง พี่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคนทั้งโลกมีความอายกันโลกนี้จะมีความสุขพูดเท่านี้ก็เกิดความสงสัย <c oughs> ว่าจะมานั่งอายกันทำไมทั้งเขากลเขาบอกว่าภาษิตโบราณมีว่าด้านได้อายอดให้ด้านได้อายอดนี้ได้มาเพราะความด้านมันเดือดร้อน ถ้าเราได้มาเพื่อความอายมันมีความสุขอย่างคนทุกคนต่างคนต่างอายความโหดร้ายทุกคนไม่มีความโหดร้ายมีแต่คนใจดีอายความมือไวเราไม่คดไม่กงไม่ไม่ทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่นให้พิ่นาศไปไม่ยือ้อไม่แย่งไม่เอาเปรียบกันมีความรักมีความเมตตาปราณีสิ่งกันละกัน อายมออายอายใจเร็วคือไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นอายวาจาชั่วไม่โกหกพูดในความเป็นจริงไม่ใช้วาจาหยาบพูดแต่วาจาที่อ่อนหวานไม่ยุแยงแต่แขงแสงให้ก็แตกราวกันพูดให้เกิดความสามคัคคีใช้แต่วาจาที่ดีไม่เป็นเครือ่องกระทบกระเทือนใจบุคคลอื่น เรือว่าอายในการใช้สติสัมปชัญญะที่ไม่สมควรการมอมมอมเมาประสาทของตนให้ไร้สติสัมปชัญญะเป็นของไม่ดีอายไม่ทำอย่างนั้นลองดูที่ว่าพระพุทธศาสนาช่วยชาวบ้านชาวโลกแล้วหรือยังถ้าแต่และคนทุกคนอายแบบนี้โลกจะมีความสุขและโลกมีความทุกข์อายความโหดร้ายเราก็เป็นคนใจดี อายความเป็นคนมือไวเราก็เป็นคนมือไม่ไหวซื้อสัต์ส,สุจริตไม่คิดคดทรยศไม่ใช่วว่าของถูกสั่งซื้อของแพงแด้ของราคาแพงแล้วพ่อค้าไม่ได้แต่คนสั่งเป็นคนได้ผู้รับเป็นผู้จ่ายออไมรไ่าคนกลางรวยไปคนกลางนี่จะเป็นใครคนได้หน้ากระดาษนังซื้อพิมพ์มีอยู่เยอะ มีอยู่เยอะซื้อของไม่ถูกสเปกสร้างสเปกขึ้นมาแต่จะพาะ้คำว่าสเปกเนี่ยมาอะไรก็ไม่ทราบเอาแบบแผน็แลวกัน<ม>ซื้อของอ้างกว่าต้อมีอย่างนั้นต้อมีอย่างนี้ทางท่านนี่ของดีกว่านั้นราคาถูกกว่าเขาก็มีแต่ได้ก,ก็ว่าไม่ยอมซื้อเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้เงินค่าสั่งนี่คนประเภทนี้เป็นคนประเภทไม่ไอาย ทำลายทรัพย์สินให้พีนาศไปผู้รับผู้สั่งผู้ซื้อแทนที่จะซื้อของถูกก็ไปซื้อของแพงแต่ผู้ขายจริงๆก็ไม่ได้ของแพงได้ราคาปกติแต่ผู้สั่งเป็นคนไม่ไอายอันนี้เป็นการสร้างความเจริญหรือสร้างความบันเลยให้เกิดกับปวงชนชาวไทยหรือว่าชาวโลกถ้าทั้งโลกถ้าโดยเฉพาะประเทศไทยกับผู้โดยเฉพาะชาวไทย สมมติว่าเราจะซื้อขันน้ำใสกลูกราคาหนึ่งบาทแต่คนกลางบอกว่าราคาหนึ่งบาทห้าสิบประตังไอ้เงินห้าสิบประตังเนี่ยสองคราวมมนได้ขันลูกแต่ไปซื้อขันสิบลูกมันควรจะได้สิบห้าลูกแต่ก็ได้มาสิบลูกเท่านั้นคนไม่อายแบบนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นแล้วสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น เน,นคนไม่อายอีกประเภทหนึ่งจะเอาคนทั้งโลกเป็นทาสความจริงสิทธิในการธหารรมาหากิ่งของเขามีกันอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทั้งโลกถ้าปล่อยเขาไปอิสรภาพไม่ไปควบคุมเขาเกินไปเรียกว่าไม่เอารัดอเอารียบไม่มีคนมานั่งใช้เงินของเขาเฉยๆ ไ้เงินเฉยๆไม่ว่าเขาจ้างให้มาเป็นผู้บังคับบัญชาจ้างให้มาเป็นผู้ดูแลกลับเอารัดเอาเปรียบจะทำอะไรสักหน่อยก็สร้างความยุ่งสร้างความยากไม่รู้จักตนไม่อายไม่มีความรู้สึกว่าเป็นลูกจ้างของเขาคิดว่าเป็นนายคนเวลาจะไปติดต่อการงานตามระเบียบหน้าที่ก็หาทางบายเบี่ยงด้วยประการต่าง ดีไม่ดีถ้าไม่จ่ายสตังให้ใหม่นอกจากเงินเดองก็ไม่ทําให้ลืมว่าไอ้ตัวเองนี่เป็นลูกแ้างชาวบ้านคนประเภทนี้สร้างความสุขให้แก่ชาวบ้านและสร้างความทุกข์ให้แก่ชาวบ้านที่ไม่อายก็เพราะว่าไม่มีความกระตันอยู่รู้คุนว่าคนที่ไปหาเขาให้ทํางานให้ คืองานที่เขาจะต้องทํามันต้องทําตามหน้าที่หน้าที่มีอยู่แล้วว่าต้องทําแบบนั้นแต่ถา้าลืมไปถ้าไม่จ้างใหม่ไม่ทําให้คนประเภทนี้เป็นคนดีและเป็นคนเลวไม่รู้จักอายความชั่วไม่รู้ตัวอยู่ในหน้าที่อะไรบางทีสัมโนโครวัวคนประเภทนี้มีหน้าที่เขียนเขียนการันของเขาผิด เวลาที่เขาจะย้ายสมโนครัวก็บอกว่าการันไม่ตรงกันกับที่เจ้าของแจ้งไปทำให้ไม่ได้อย่างนี้ก็มีพื้นที่สะกดตัวเขาผิดเอานายเป็นนางนางเป็นนายซชอย่างนี้ก็มีแต่ความผิดแบบนี้คนไม่อายไม่มีความรู้สึกบอกกับเจ้าของทะเบียนเจ้งผู้ที่จะไปทำทะเบียนย้ายบอกว่าไม่ได้ผิด ถ้าไปหาหลักฐานหาเหตุผลที่ไหนตดที่ไหนกันมาสร้างความลำบากแต่ความจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าคนอย่างนี้เป็นคนไม่อายเพราะความผิดมันเกิดขึ้นกับบุคคลผู้กระทาไม่ใช่เจ้าของคือบุคคลผู้แจง้งเขาไปแจ้งแล้วเข็งเขาไม่ถูกกลับมาหาทางกลั่นแกล้งดีไม่ดีถ้าได้สตังเงียบไม่โผ่ อย่างนี้ก็มีที่เขาเรียกคนไม่อายและคนไม่อายประเภทหนึ่งเคยพบวันนั้นไปนั่งอยู่ด้วยมีเจ้าที่มาเรียกเจ้าของบ้านออกไปเมา่บ้านนี้ที่แจ้งในการก่อสร้างแจ้งเป็นลักษณะของบ้านเป็นเรือนไม้ไม่ใช่ตึกแต่ว่าที่อยู่นี่มันเป็นลักษณะของตึก คือใช้แผ่นปูนเรียบตีฝาแทนไม้ท่านบอกว่าบ้านไม้ต้องเป็นบ้านไม้ถ้าว่าบ้านแผ่นปูนเรียบตีฝานี่เป็นบ้านตึกใช้ไม่ได้ผิดระเบียบต้องรือ้อต้องรื้อใหม่ไม่เช่นนั้นก็ต้องทํารายงานใหม่แต่ว่าทําไม่ได้เสร็จแล้วเพราะมันสร้างสร้างเสร็จพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปเะของบ้านบอกอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ไอ้ผมจะแก้ไขจะทําทใหม่ผมก็ทําไม่ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ามีใครมีความจานานไม่ท่านช่วยให้เขาเขียนทิฐให้ค่าจ้างเขาหนึ่งร้อยบาทท่านผู้นั้นรับเงินหนึ่งร้อยบาทไปแล้วก็หายไปเลยถ้าวันหลังส่งเสมาบอกว่าใช้ได้นี่ลักษณะของคนที่ไม่รู้จักอายมันเป็นอย่างนี้ เงินเดือนได้มาแล้วไอ้แผ่นเรียบกับไม้กระดานไม้กระดานที่มันหายยากไฟไม่ง่ายแต่แผ่นเรียบหาได้ง่ายแล้วก็ไฟไม่ยากอันตรายเกิดมียากหาเรื่องเอาสตังแม้แต่น,นิดเดียวก็เอานี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าเจ้าจงเป็นคนขี้อายอายเสียอย่าทำความชั่วแบบนี้ แต่คนความชั่วคนชั่วแบบนี้ไม่มีโลกจะมีความสุขแลอความทุกข์โลกจะมีความเยือกเย็นและมีความร,าร่ารรอนเป็นอันว่าปวงใบชากรก็ต่างจะมีความสุขในลักษณะคนอย่างนี้ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควครบคบคบคนขี้อายแล้วก็คนขี้กลัว คนที่กลัวนี่ไม่ใช่กลัวอำนาจราชัาดิ์กลัวความชั่วความชั่วอะไรหนึ่งโหดร้ายความโหดร้ายของจิตความมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติกลัวการอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับตนนึอว่าถ้าจะคบคนเราก็ไม่คบคนประเภทนั้นเพราะกลัวเขาจยาสร้างความเดือดร้อนรวมความอาการที่พูดมาทั้งหมด ในลักษณะของคนดีองค์สมเด็จพระจินทร์ีทรงแนะนําว่าสิ่งที่กลัวที่สุดอายที่สุดก็คืออายอายใจเราอายเกรงกลัวใจเรา <c oughs> สร้างความดีให้มันเกิดขึ้นกับใจที่ว่าครบคนดีการครบคนอื่นดีเนะี่ยมันไม่แน่ถอยครบจริตของเราดีแต่ทางต่าง,างคนต่างมีจิตดี เออหนึ่งมีจิตมีความรักมีจิตมีความสงสารมีจิตไม่อฉาดิสยาบุคนอื่นพลอยยินดีเมื่อบุคนอื่นได้ดีแล้วมีจิตวางเฉยในเมื่อกดที่ทําผิดระเบียบแบบแผนและเพื่อนทําผิดระเบียบแบบแผนจะต้องถูกลงโทษเราก็มีอารมณ์เฉยไม่สะดุ้งสะเทือนคือไม่พลอยโกรธคนที่ก็ลงโทษตามอานาจนาที ที่มีโดยยุติธรรมในการครบอย่างนี้กถ้าต่างคนต่างมีอารมณ์จิตเหมือนกันอย่างนี้ทั้งหมดโลกจะมีความสุขและโลกจะมีความทุกข์ถ้าโลกนี้เต็ไมไปด้วยความอายอายความชั่วเสียทุกคนเกรงกลัวผลเรื่องความชั่วเสียทุกคนระเบียบแบบแผนกฎหมายข้อบังคับมีอย่างไรปฏิบัติตามมาอย่างนั้นเหมือนกันหมด ในโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนตปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสำนักงานที่อยู่หรือกลุ่มคณะที่อยู่ทั้งหมดนี้เรือนจำจะต้องสร้างไหมแล้วก็ตุลาการทั้งหมดจะต้องทำไหมจะต้องมีไหม งบประมาณเขาทั้งหมดในเรือนจำปีละเท่าไรแล,ล้วกรมไอ้กรมอะไรเรือนจำเนี่ยมันอยู่ของกรมอะไรกรมอายการนั่นก็โซมาไทยไม่รู้ว่ากรมอะไรกรมราชทรร์กรมราชธรรมลท,ทั้งกรมเนี่ยใช้เงินปีละเท่าไหร่เงินดาวเงินเดือนไม่ต้องมีกันแล้วเลิกกเลิกหรือกรมนี่ทิ้งไปเลยข้าราชการทุกคนไม่ต้องจา้างเบีย้ยเลี้ยง หรือว่าค่าภาพคอนท่อสบายคนที่ติดคุกต่างไม่มีเพียงเท่านี้เ็งว่างบประมาณของประเทศชาติไม่ต้องจ่ายไปเท่าไหร่ถ้าพูดไปยิ่งกว่านั้นถ้าคนทั้งโลกต่างคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วมีแต่ความดีก็เลยไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีค่าราชการไม่ต้องมีการปกครองกันโดยแช้อำนาจในทางที่ถูกบ้างที่ิดบ้าง ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดทำอะไรขึ้นมาได้ก็เป็นของตนเองทุกอย่างไม่ต้องมีใครมาแบ่งเอาใช้ที่แบ่งใบช้ในปีไม่น้อยมากที่ให้ไปแล้วยังไม่พอยังเรียกใหม่อีกก็เยอะมันมากกว่าที่ให้ไปตามกฎหมายถ้าทั้งโลกเป็นคนมีแต่คนที่อายทุกคนอายหมดทุกคนกลัวกลัวหมดกลัวความชั่วอย่างนี้มันจะเกิดกับใจ อายความชั่วประเภทนี้มันจะเกิดกับใจโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข์พระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วแต่มีใครบ้างหนอที่จะรับรองความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาที่โลกมีความเล่าร้อยกันอยู่ในปัจจุบันก็เพขาขาดคนอายหาคนอายไม่ได้ไม่มีใครจะอาย เวลานี้ไม่อายจงกระทังว่าแกทำทรัพย์สินขึ้นมามากเพียงใดก็ตามต้องมาให้ฉันเอามารวมไว้ที่ฉันทั้งหมดนี่โลกที่เขามีความต้องการอย่างนี้แล้วฉันจะแบ่งให้เธอกินเธอใช้อย่างนี้ผู้พูดเห็นว่าหน้าด้านเกินไป แล้วคนที่เอาทรัพย์สินเขาไปรวมเข้าไว้จะแบ่งปันให้เจ้าของเขามีความสุขในขนาดไหนในเมื่อเขามีความปรารถนาอย่างหนึ่งแล้วเราก็ให้อย่างหนึ่งอย่างนี้มันจะมีไปม,มีความสุขตามความต้องการของเขาหรือถ้าดีจริงๆถ้าว่าจใจดีจริงๆแล้วก็ทรัพย์สินของใครก็เป็นของใคร อย่าไปยื้อแย่างจะไปบีบบังคับอย่าไปคดกงเขาทุกคนต่างอายความชั่วกลัวความชั่วประพฤติความดีเอาจิตใจของตนเองไปเครื่องวัดถ้าเราถูกกระทําเข้าอย่างนั้นเรามีความพอใจหรือไม่ถ้าเราไม่พอใจสิจ่งใดที่เราไม่พอใจในเมื่อเราถูกกระทําก็ต้องคิดว่าคนที่ก็ถูกกระทํากระจากเราเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน นี่เห็นในว่าองค์สมเด็จพระทรงทันช่วยโลกแล้วแต่โลกไม่ยอมรับนับถือพระองค์ที่ยอมรับนับถือก็น้อยเต็มทีอย่างหนึ่งลักษณะของคนดีที่เราควครคบหรือใจสบายคบก็คือความกตัญญูรู้คนความกตัญญูรู้คนนี่มีความสําคัญเราเป็นผู้ให้เราเป็นผู้เกื้อกูลแต่ว่าคนที่ให้ ที่เขาเาให้เราเกื้อกูลเท่าเขาคิดคดทรยศไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่สร้างความดีตอบเราจะสะเทือนใจชั้นใดนี่แต่หาว่าเราไปทํากับคนอื่นเขาก็เหมือนกันตัวอย่างถ้าเราเป็นบินดามารดาของลกูกถ้าลูกเปนอากาตันโยไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทําให้มันเกิดขึ้นมาก็เพราะอาศัยความสนุกในกาม,มา ในกามารมแล้วก็มาโตขึ้นมาแล้วมันก็ลืมคุณท่านทำลายความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือถ้าเราโดนเขาอย่างนี้เราจะมีความรู้สึกชั้นใดนี่ยคนอื่นเขามีความรู้สึกอย่างนั้นถ้าเราเป็นเขาถ้าเราถ้าเขาเป็นผู้มีคุณกับเราเราไปทําอย่างนั้นคําอ้างบอกว่าพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิด ท่านไม่จริงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเมื่อเกิดท่านก็มีความเมตตาปราณีท่านมีความรักถ้าไม่รักจริงท่านก็ปล่อยให้ตายมาอย่างเด็กหรือไม่ให้การศึกษาแต่การศึกษาแล้วกลับมารู้สึกว่าท่านเป็นผู้ไม่มีคนนี่มันเร็วมากแล้วนอกจากนั้นก็มีคนบางพวกที่เขายกยอปอบปัน้นตั้งให้เป็นใหญ่เพอไปนั่งปั้นเขากราบคิดประทุษร้ายบคุคคลผู้มีคุณ ความรู้สึกอย่างนี้เป็นความชื่นใจของชาวโลกหรือว่าเป็ความไม่พอใจของชาวโลกเพราะพทธเจ้ากล่าวว่าบคุคคลใดก็ตามถ้ามีคุณกับเราไม่แต่เล็กน้อยข้าวคําเดียวก็จงถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณสนองคุณของท่านในความสุขใจอาการอย่างไรก็ตามถ้าเป็นความสุขใจของท่านไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎข้อบังคับไม่ผิดระเบียบประเพณี เราทําทุกอย่างอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินรสีกล่าวว่าเป็นปันใจจัยให้โลกเป็นสุขอาราบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์นะที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี